หากคุณกำลังมองหาหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทรงสวยใส่แล้วแนบสนิทกับใบหน้า ช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้มลพิษต่างๆ กันน้ำได้ทั้งสองด้าน ใส่สบายไม่บาดหน้าไม่ระคายเคืองจนทำให้เกิดสิว สายคล้องหูยืดหยุ่นได้ดี ใส่แล้วไม่เจ็บหูไม่รั้ง หายใจสะดวก ระบายอากาศได้ดี โอ้โห คุณภาพจัดเต็มขนาดนี้ต้องนี่เลยค่ะ หน้ากาก Saker KF94 Face Mask Safety Guard ค่ะ คุณภาพสูงเกินหน้าแบรนด์อื่นๆจริงๆนะคะ โครงสร้างหน้ากากเนี่ยเขาหนาถึง 4 ชั้นเลยนะคะ ผ้าชั้นที่ 1 กรองอนุภาคขนาดใหญ่แล้วก็กันน้ำป้องกันเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผ้าชั้นที่ 2 ป้องกันแบคทีเรียและอนุภาคฝุ่นจากชั้นนอกค่ะ ผ้าชั้นที่ 3 ป้องกันเชื้อโรคแบคทีเรียได้มากกว่า 94% และผ้าชั้นที่ 4 นะคะ ป้องกันความชื้นอ่อนโยนไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว เขามีผลการทดสอบยืนยันนะคะ จากสถาบันระดับโลกเลยค่ะ เขาทดสอบด้วยเกรด KN95 หมายความว่ามาตรฐานของหน้ากากเนี่ยต้องป้องกันได้มากกว่า 95.0 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่สูงมาก ปรากฏว่าผลการทดสอบของหน้ากากอนามัย KF94 จากแบรนด์ Saker ได้เกิน 97 เลยนะคะ หมายความว่ามันป้องกันได้สูงกว่าค่ามาตรฐาน KN95 อีกค่ะ เขามีหลักฐานเป็นใบผลการทดสอบยืนยันตรวจสอบได้ 100% เลยค่ะ หน้ากากอนามัย Saker KF94 นะคะ เขาผลิตจากเนื้อผ้าคุณภาพสูง ไม่ติดไฟค่ะ ผลิตจากโรงงานที่เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์การแพทย์และสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ ปกป้องได้เหนือกว่า KN95 แต่ว่าใส่สบายกว่าเยอะเลยค่ะ เวลาใส่ก็ไม่เจ็บหู ไม่รั้งหูนะคะ ไม่รัดหน้า หน้าไม่ยับนะคะ แถบคาดที่คาดจมูกตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับให้แน่น กระชับกับใบหน้าได้ดีมาก หายใจสะดวกกว่า แล้วก็ป้องกันได้มากกว่าด้วยค่ะ สินค้าเนี่ยบรรจุ 1 ซองต่อ 1 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ เขาเป็นซองแบบซิปล็อกปลอดเชื้อโรคค่ะ เพื่อให้ได้มาตรฐานปลอดเชื้อโรคระดับสูงสุด พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะทิ้ง เราก็แค่เก็บเข้าไปนะคะ ในถุงซิปล็อกอันนี้ แล้วก็แยกทิ้งเป็นขยะติดเชื้อแยกอย่างปลอดภัย ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เลยค่ะ หน้ากากที่ขายกันทั่วไปเนี่ยมีหลายเกรดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะมั่นใจในคุณภาพว่ามันป้องกันเชื้อโรคได้จริงๆ ใส่สบายด้วยนะคะ ก็ต้องเลือกหน้ากาก KF94 ค่ะ แบรนด์ Saker ดีกว่าแน่นอน เขาทำจากวัสดุเกรดพรีเมียมได้มาตรฐานระดับโลกนะคะ เราสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้เลยค่ะ หน้ากากของเด็กๆนะคะ ก็มีให้เลือก โอ้โห หลากหลายลายมากเลยนะคะ นี่มีแบบลาย มีแบบสีต่างๆนะคะ สีขาวดำฟ้าชมพูอื่นๆเพียบเลย ใส่ไปโรงเรียนได้เลยลิซ่าว่าสีสันน่าจะเยอะสุดในท้องตลาดแล้วนะคะ แล้วก็สีที่ใช้ทำหน้ากากเนี่ยยังปลอดภัยต่อผิวหนังเด็กๆอีกด้วย ส่วนของผู้ใหญ่นะคะ ก็มีหลายสี เมื่อกี้โชว์สีส้มไปแล้วใช่ไหมคะ ดูสิเนี่ย มีสีมาตรฐานนะคะ ขาวดำ เทา เขียว เหลืองก็มีหลายเฉดสีนะคะ เหลืองเข้ม เหลืองอ่อนมาหน่อยนึง แล้วก็มีสีม่วงอ่อน ม่วงเข้ม สีชมพูก็ยังมีเลยค่ะ โอ้โห ใส่ได้ไม่ซ้ำสีในแต่ละวันเลยนะคะ หน้ากากอนามัยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคนี้นะคะ เป็นตัวช่วยป้องกันเชื้อโรคที่สำคัญมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเลือกหน้ากากที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยมันย่อมดีกว่าการรักษา อย่าไปเลือกหน้ากากที่มันราคาถูกเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพและเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะ